มะขามป้อมอินเดียนะครับ อาทิตย์ก่อนมาดำเนินการเรื่องหญ้าไปเรียบร้อยนะครับ มะขามก็จะได้ผลผลิตแล้ว นี่ผักหวานป่านี่ โอ้โห ไม่มีใครมาเอาเลย เบื่อกันหมดละ ขโมยก็ไม่มาเลย หายไปเลย อันนี้ก็อยู่ซ่อนอยู่ใต้ต้นชะอมเนี่ยครับ ชะอมต้องทำกิ่งใหม่นะครับ ทำกิ่งใหม่ก็เติบโตขึ้นตามเวลาอันสมควร ซ่อนอยู่ใต้ต้นชะอมเนี่ย โอ้ นี่ก็นะ สูงนะ แจ่ม เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับ ชะอม ลำไยก็ โอ้โห นะ มันเกือบเกือบหัวแม่มือนะครับ โน่นก็เยอะ โน่นก็เยอะ จะมีแบบนี้ ฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะปีนี้นะ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ ข้างหลังก็มีเยอะแยะ แต่ว่ามันย้อนแสงนะครับ โอเค โอเค วันนี้ขออนุญาตนำเสนอบรรยากาศในสวนลำไย และสวนผักหวานป่า เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ